สวัสดีค่ะวนิดานักวิเคราะห์หลักทรัพย์นะคะ กลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างของบริษัท KGI ประเทศไทยนะคะ วันนี้ก็อยากที่จะมาคุยเกี่ยวกับกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะคะ ซึ่ง โครงการใหญ่ของรัฐเนี่ยนะคะได้รับการแถลงจากรัฐมนตรีคมนาคมตอนที่เข้ารับตำแหน่งนะคะ มีมูลค่า 7. แสนล้านนะคะ ซึ่งถ้าเราดูในรายละเอียดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น โปรเจกต์เดิมๆนะคะที่ ได้ทำการผลักดันมา 2-3 ปีแล้วนะคะ 40% ยังต้องการการอนุมัติจากทางด้านคณะรัฐมนตรีกับอีก 50% เนี่ยก็ ยังอยู่ในระหว่างการศึกษานะคะแล้วก็ต้องได้รับการอนุมัติจากทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA นะคะซึ่งรวมถึงรถไฟฟ้าไทยจีนด้วยซึ่งเป็นโครงการใหญ่เลยนะคะที่ อยู่ในแผนนะคะในตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าถ้าเกิดตราบใดที่ว่ายังต้องมีการลุ้นมีการรอนะคะในส่วนของ ตัวที่จะออกมาทำการประมูลในส่วนของตัวธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มีการเห็นหุ้นที่ขยับดีขึ้นมากเท่าไหร่นักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังให้ในส่วนของตัวกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเนี่ยนะคะเป็นเท่ากับตลาดนะคะหรือว่าเรียกว่า neutral นะคะคราวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามาดูในส่วนของรายตัวนะคะในด้านของตัว CK เนี่ยหลังจากที่เขาได้โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยนะคะก็เหมือนกับว่าเขาจะโฟกัสกับโครงการโปรเจกต์นี้นะคะโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่ได้เห็นนะคะในแง่ของทางด้านกำไรเนี่ยไตรมาส 3เนี่ยก็ยังคงดีอยู่เพราะว่ามีเงินปันผลจาก TTW นะคะแล้วก็ในส่วนของทางด้าน BM รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเนี่ยก็ยัง มีผลประกอบการที่ดีแต่บริษัทร่วมอีกบริษัทหนึ่งของเขาคือบริษัท CKP ซึ่งทำเกี่ยวกับทางด้านโรงไฟฟ้าแล้วก็เขื่อนในประเทศลาวเนี่ยนะคะในไตรมาสที่3เนี่ยอาจจะไม่ดีอย่างที่ตอนแรกคิดเอาไว้นะคะเนื่องจากว่าต้องหยุดการผลิตหลายครั้งในช่วงฤดูน้ำหลากเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามองว่าเป็นดาวไซด์ของกำไรของ CK นะคะ ในหุ้น CK เนี่ยเราให้คำแนะนำเป็นถือนะคะด้วย ราคา 21.4 บาทนะคะสำหรับในส่วนของตัว STECON หรือว่าตัว STEC เนี่ยเราชอบมากกว่านะคะเนื่องจากว่าเรามองเห็นการ turnaround ของทางด้านกำไรนะคะเพราะว่าขาดทุนจากรถไฟฟ้าสายสีชมพูกับสายสีเหลืองเนี่ยลดน้อยลงนะคะผู้โดยสารมากขึ้นนะคะอันที่2ก็คือเรามองว่าการรับงานของเขาเนี่ยนะคะในช่วงไตรมาสที่4เนี่ย จะเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับโครงการ Data Center นะคะหรือว่าเกี่ยวกับโรงไฟฟ้านะคะหรือเกี่ยวกับทางด้าน การรับเหมาทั่วไปเกี่ยวกับทางด้านอาคารนะคะอีกทั้งในแง่ของโครงการรัฐเนี่ยเขาก็มีการประมูลไปแล้วนะคะอย่างเช่นทางด่วน M7 นะคะแล้วก็ทางคู่ ขอนแก่นหนองคายประมูลไปแล้วแล้วก็น่าที่จะได้ในส่วนของผู้ชนะนะคะให้เห็นในไตรมาสที่4นี้ซึ่งทางด้านตัว STEC เนี่ยก็ มีโอกาสนะคะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยยังให้คำแนะนำนะคะเป็นซื้อสำหรับตัว STEC ราคาเป้าหมายคือ 10.4 นะคะตอนนี้เนี่ย STEC เนี่ยอยู่ในระหว่างการ swap นะคะเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็น Stecon Holding นะคะ ที่จะสิ้นสุดนะคะวันที่ 21 ตุลาคมนะคะคือหลังจากนั้นเนี่ย หุ้นนี้ก็จะมีชื่อว่า STEC นะคะแล้วก็จะเริ่มซื้อขายในสิ้นของเดือนนี้นะคะประมาณปลายๆของเดือนนี้นะคะ อันนี้คือเป็นในแง่ของความเห็นของเรานะคะในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะคะในรายละเอียดสามารถดูได้จากทุกช่องทางนะคะรายงานในทุกช่องทางของ KGI ประเทศไทยนะคะโซเชียลมีเดียค่ะขอบคุณค่ะ